ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยซึ่งเป็นสิ่งควรเคารพบูชาสูงสุดกว่าสิ่งทั้งหลาย ขอเจริญสุขท่านผู้ฟัง รายการธรรมะจากวัดเทพประทานพรก็กลับมาพบสาธุชนคนดีอีกวาระหนึ่ง ในเรื่องราวของวัฏฏชาดกนะก็ยังไม่จบดีนะท่านผู้ฟัง เรื่องราวนี้พระโพธิสัตว์เจ้าของเรา แล้วก็เกิดเป็นนกคุ่ม ไฟป่ากำลังไหม้มา ก็ตั้งสัตยาธิษฐาน นะด้วยสัจจะด้วยความจริง ท่านบอกว่าสิ่งที่พระโพธิสัตว์เจ้าอธิษฐานไว้เนี่ย มีอยู่3อย่างด้วยกันนะท่านผู้ฟัง ที่จะอยู่ตลอดกัป คำว่าตลอดกัปในที่นี้เนี่ย นะเนื่องจาก โลกในปัจจุบันของเรานี้ นะเป็นโลกที่เจริญสูงสุด เรียกว่าเป็นภัทรกัป ภัทรกัปนี้ก็หมายถึงว่า โลกนี้จะต้องรองรับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสรู้ถึง5พระองค์ด้วยกัน นะตั้งแต่พระกกุสันโธโกนาคมโนพระกัสสโป พระโคตโมและพระศรีสักยมุนี หรือว่าพระศรีอริยเมตไตร ที่ยังไม่ได้มาตรัสรู้ นี่เรียกว่า ตลอดภัทรกัปนี้ สิ่งที่อธิษฐานไว้พระโพธิสัตว์เจ้าอธิษฐานไว้ มีอยู่3สิ่งด้วยกันที่จะตั้งอยู่ตลอดกัปนี้ ได้แก่ รูปพระจันทร์แหมดูที่แล้วนะ <laughs> รูปกระต่ายในพระจันทร์ไม่ใช่รูปพระจันทร์ แล้วรูปกระต่ายในพระจันทร์ นะ แล้วก็ ต้นอ้อ ที่ พระโพธิสัตว์เจ้าเกิด เป็นพญาวานร อธิษฐานให้ ป้องของต้นอ้อนนะ ทะลุหมดเลย นะเป็นเหมือนหลอดกาแฟเนี่ยเป็นประวัติหลอดกาแฟก็ว่าได้ แล้วก็ที่นี้แหละ หน้าที่ที่ ตั้งสัตยาธิษฐาน ในเวลาที่พระองค์เป็นพญานกคุ่ม นะก็ตั้งสัตยาธิษฐานเอาไว้ ที่นี้เนี่ย ท่านอาจารย์เสถียรพงศ์ ขออภัยอาจารย์เสถียรโพธินันทะไม่ใช่เสถียรพงศ์ อาจารย์เสถียรโพธินันทะ ท่านบอกว่า อยู่ใน ป่าหิมพานต์ ภูเขาหิมาลัย ในสถานที่นี้จุดไฟเท่าไหร่ก็จุดไม่ติดหรอก ในที่ประมาณนะ ท่านบอกว่าประมาณ 20 30 ประมาณ 16 กรีดนะ 16 กรีด แต่ว่า 16 กรีดนี่เป็นเนื้อที่เท่าไหร่เท่านั้นแหละท่านผู้ฟัง ที่ตรงนี้จุดไฟเท่าไหร่ก็ไม่ติดนะ ในป่าหิมพานต์นะ ยอดเขาหิมาลัยนั่นแหละ ก็จริงๆ ภูเขาหิมาลัยก็หนาวอยู่นะ มีหิมะตกอยู่ก็คงจะจุดไฟไม่ติดละ นี่เป็นเรื่องของธรรมชาติด้วย และเป็นเรื่องสัตยาธิษฐานของพระโพธิสัตว์เจ้าด้วย แต่ท่านบอกว่า ขออภัย <coughs> ท่านบอกว่ามีอยู่ที่หนึ่งหาไม่เจอ คือที่ที่พระองคุลิมาลตั้งสัตยาธิษฐาน ที่ผู้หญิงท้องพยายามกระเสือกกระสนหนีพระองคุลิมาลเพราะกลัว กลัวต่อท่านนะ กลัวว่าท่านจะทำร้าย ให้หนี หนีไปมุดที่รั้วเนี่ย แล้วก็ขออภัย หัวไปได้แต่ท้องติด <laughs> คือมีท้องอยู่ และกำลังท้องแก่ด้วย ท่านก็เลยตั้งสัตยาธิษฐาน ว่าตั้งแต่ท่านเป็นอริยกชาติเนี่ย ยโตหัง ภคินี อริยายะ ชาติยา ชาโต นะ ภิชานามิ นะ ก็ตั้งจิตอธิษฐาน ตั้งสัตยาธิษฐานว่าดูก่อนน้องหญิง ตั้งแต่เราเกิดโดยเป็นอริยกชาติ เจตนาแม้จะฆ่าสัตว์ก็ไม่มี นี่เป็นความจริง ขอเธอและครรภ์ของเธอเนี่ย จงโสตถิ คือถึงความสวัสดี ท่านบอกในการนั้นน่ะ ใครมีท้องอยู่ จะออกลูกก็เอาน้ำมารดที่ตรงรั้วตรงนั้น แล้วก็ลองไปให้บรรดาคุณแม่ที่กำลังตั้งท้องที่จะคลอดลูก ก็ปรากฏว่าคลอดลูกง่าย ไม่เป็นอันตรายทั้งแม่ทั้งลูก อาจารย์เสถียร โพธินันทะ ท่านบอกว่าแหม ที่ตรงนี้นะหาไม่เจอ ถ้าหาเจอตั้งโรงพยาบาลผดุงครรภ์นะ ก็คงจะปลอดภัยนะ ทั้งแม่ทั้งลูก ไม่มีใครเป็นอันตรายด้วยสัตยาธิษฐาน แต่ว่าพระสมัยโบร่ำโบราณก็ดี สมัยใหม่นี่ก็ดีนะท่านผู้ฟัง ก็ถือว่าเป็นนะ เป็นคาถาที่เวลาคนมีท้อง แหมปรารถนาอยากจะปลอดภัย ก็บอกว่ามาขอน้ำพระพุทธมนต์ ซึ่งเป็นน้ำมนต์ที่ชนิดที่เรียกว่าทำให้คลอดลูกง่าย โบราณท่านก็ใช้คาถา พระองคุลิมาลนี่แหละยะโตหังภคินิอริยายชาติยาชาโต นาพิชานามีสันจิจะบานังชีวิตาโวโรเปตาเตนะสัจเจนะโสติเตโหตุโสติคัพสะ ในโสติเตเนี่ยขอให้ท่านมีความปลอดภัย โสติคัพสะขอให้ ครันของท่านเนี่ยมีความปลอดภัย นะพระท่านก็เลยใช้เป็น คาถา ทำเป็นน้ำพระพุทธมนต์ นะให้กับคนที่เขามีท้อง ได้ดื่มได้กิน นะ ให้เกิดความปลอดภัย ก็ตั้งสัตยาธิษฐาน ตามพระอรหันต์เจ้าท่านนะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของสมาธิจิตนะท่านผู้ฟัง เรื่องของกุศลจิต นะที่ มีความปรารถนาจะให้ ผู้ที่เป็นแม่เนี่ย ได้ปลอดภัย เรื่องของสมาธิจิตเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่มีอานุภาพ มันไม่ได้มาสอนให้ท่านทั้งหลาย เกิดความงมงายนะไม่ใช่มาบอกให้เกิดความงมงาย แต่ว่านี่มันเป็นเหตุผลของธรรมชาติ ว่าสภาวะจิตที่ถูกฝึกฝนอบรมแล้วเนี่ย ก็ย่อมมีพระอานุภาพ ในการที่จะ สร้างให้เกิดนะ ท่านบอกว่าบุคคลผู้มีสมาธิจิตดี ย่อมพ้นจากความลำบากเพราะเนื่องจากตนมีฤทธิ์นะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของสมาธิจิตที่จะมาทำแต่ที่ตรงที่พระองคุลิมาลท่านอธิษฐานเนี่ย หาไม่เจอเพราะว่ามันเป็นกระรั้วไม้นะท่านผู้ฟัง เป็นกระรั้วไม้กระรั้วมันก็ ผุพังไปตามเวลา ว่าท่านไม่ได้อธิษฐาน ว่าให้รั้วนี้อยู่ตลอด ท่านอธิษฐานว่า ให้มารดากับ ครรภ์ของเธอน่ะจงปลอดภัย จงถึงความสวัสดี <laughs> ก็เลยรั้วมันก็มีอายุตามกาลเวลา คงจะไม่อยู่ได้ถึง 2,000 ปีหรอกท่านผู้ฟัง เพราะว่าเป็นไม้เนี่ยเป็นรั้วไม้ท่านบอกว่าเป็นรั้วไม้ แล้วก็ หญิงท้องแก่คนนี้เอาศีรษะรอดไปได้ มีแต่เขาบอกว่ามีความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอด นี่ก็ เอาตัวไม่รอดเหมือนกันนะท่านผู้ฟัง คือหนีไปแล้วมันก็ติดที่ท้องนั่นแหละ นะท่านก็เลยสงสารนะ เลยตั้งสัตยาธิษฐานให้เกิดความปลอดภัย โสติเตโหตุโสติคัพพสะเนี่ย ก็ทำเป็นคาถาคลอดลูกง่าย นะโบราณจะเป็นคุณโยมก็ตามจะเป็นพระก็ตามนี่ที่เป็น นะ เป็นผู้ที่เรืองวิชาเนี่ยก็ ทำให้นะคุณปู่คุณตา ที่เรืองวิชาเนี่ย สมัยก่อนนู่น โบราณโบราณก็ช่วยกันมาอย่างนี้แหละท่านผู้ฟัง นะก็อาศัยกุศลจิตอาศัยการฝึกฝนอบรมของคุณปู่คุณตา ที่หมั่นสวดมนต์ไหว้พระนั่งเจริญกรรมฐาน นะตามภาษา ผู้สูงอายุเนี่ยนะท่านผู้ฟัง ก็ได้ช่วยกันมาอย่างนี้แหละอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลที่ช่วยเหลือกันมา ในสังคมที่ยังไม่ทันสมัย แต่เดี๋ยวนี้เขาก็ นะสบายแล้ว ไม่ต้องมาทำน้ำหมกน้ำมนต์อะไรแล้วไปหาหมอ นะ สามารถที่จะบอกได้ว่าจะ ให้เกิดเวลาไหนจะให้ตกฟากเวลาไหน <laughs> สามารถบอกได้เพราะว่า เขาใช้วิธีการผ่าออกเลยนะ อันนี้ก็ในเรื่องราวของวัฏชาดกเนี่ยท่านผู้ฟัง นะ ท่านเกิดเป็นพญานกคุ่มนะเป็นลูกนก แต่ว่าตัวใหญ่พอสมควรนะตัวเท่ากับดุมเกวียนเลยนะ นี่ไฟป่ากำลังไหม้มา เมื่อไหม้มาแล้วเนี่ย ตัวท่านก็ไม่มีอะไรแล้วตอนนี้ นะมีแต่ความจริง นะมีแต่ความจริงว่าตัวของท่านเนี่ย นะขนปีกก็ยังไม่มี นะขนหางก็ ยังไม่มี นะนี่เป็นความจริงแต่ว่า อาศัย อานุภาพความจริง ที่เป็นคุณของศีล นะท่านบอกว่าคุณแห่งศีลเนี่ย มีอยู่ในโลก ถ้าเป็นหนังสือสวดมนต์เนี่ยท่านผู้ฟัง ก็เรียกว่าเป็นคาถานกคุ่มนะเป็นคาถานกคุ่ม ก็ทำเป็นรูปนกคุ่มเนี่ยท่านผู้ฟังเคยเห็นบ้างไหม เขาทำเป็นรูปนกคุ่มตัว เล็กบ้างตัวใหญ่บ้างบางทีก็เป็นนกคุ่มคู่กัน ก็นำเอาคาถานกคุ่มนี่แหละ นะ มาทำพิธีพุทธาภิเษกนะ อธิษฐานจิตอธิษฐานใจ ก็โดยอาศัยคาถา ในที่พระโพธิสัตว์เจ้า ท่านตั้งสัตยาธิษฐานนี่แหละท่านผู้ฟัง พอตั้งสัตยาธิษฐานในเวลาที่เป็นนกคุ่ม แต่ว่าองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ ที่มาบอกให้เราได้รู้ว่า ในเวลานั้นน่ะนกคุ่มเนี่ย รู้สึกอย่างไรคิดอย่างไร นะโดยที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะก็ทรงระลึกด้วย อำนาจของบุพเพนิวาสานุสติญาณของท่าน ให้ไปเห็นเหตุอดีต ว่าในเวลาที่ท่านเป็นนกคุ่มเนี่ย นะ ตั้งสัตยาธิษฐานว่าอย่างไร นะเพราะฉะนั้นเวลาที่บอกออกมาเนี่ย ก็จะเป็นคำ นะของ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า บอกเล่าให้ฟังว่า นกคุ่มน่ะ ตั้งสัตยาธิษฐานว่าอย่างไร นะ รู้สึกว่า อันนี้จะเป็น บท แหมเดี๋ยว เปิดตำราก่อนท่านผู้ฟัง อัตถิโลเกสีลคุโนสัจจังโสเจยนุทยาเนี่ย เรียกว่าคาถาอะไร อ๋อท่านเรียกว่า วัตตกะปริต นะวัตตกะปริต ตั้งสัตยาธิษฐานของพระโพธิสัตว์เจ้า ในเวลาเป็นนกคุ่มว่าอัตถิโลเกสีลคุโนสัจจังโสเจยนุทยา เตนะสัจเจนกาหามิสัจจกิริยมนุตตรัง อาวัชชิตวาธรรมพรังสริตวา เนี่ยคำแปลท่านก็บอกว่า คุณแห่งศีลมีอยู่ในโลก ความสัตย์ความสะอาดความเอ็นดูมีอยู่ในโลก ด้วยความสัตย์นั้นข้าพเจ้าจะทำสัจจิกิริยาอันยอดเยี่ยม ข้าพเจ้าพิจารณากำลังแห่งธรรม ว่าธรรมพลัง ระลึกถึงพระชินเจ้าทั้งหลายในปางก่อน อาศัยกำลังสัจจะขอทำสัจฉิกิริยา นะสริตวาปุเพชิเนสัจจะพลมวัสสายะ ลำดับนั้นพระโพธิสัตว์ก็ระลึกถึงพระคุณทั้งหลายของพระพุทธเจ้า ทั้งหลายผู้ปรินิพพานไปแล้วในอดีต แล้วปรารภสภาวะคือสัจจะซึ่งมีอยู่ในตน เมื่อจะทำสัจฉิกิริยาจึงกล่าวคาถานี้ว่า ปีกของเรามีอยู่ แต่ก็บินไม่ได้ เท้าทั้งสองของเรามีอยู่ แต่ก็เดินไม่ได้ มารดาและบิดาของเรา ออกไปหาอาหาร ดูก่อนไฟ ท่านจงถอยกลับไปเสียเถิด นี่คือความจริงของท่านว่าปีกมีอยู่ แต่ยังบินไม่ได้ เท้าทั้งสองก็มีอยู่แต่ยังเดินไม่ได้เพราะยังเป็น ลูกนกอยู่ และตอนนี้มารดาก็ดีบิดาก็ดี ออกไปหาอาหารนี่เป็นความจริง ก็บอกว่าดูก่อนไฟจงถอยกลับไปเสียเถิด บรรดาบทเหล่านั้นบทว่าสันติปะขาอปัตตนาสันติปทาอวัญจนา นี่แหละท่านผู้ฟัง ตรงนี้แหละที่ท่านเรียกว่าเป็นคาถา นะ ป้องกันไฟ ที่เขาทำเป็นรูปนกคุ่มนะท่านผู้ฟัง นะทำเป็นรูปนกคุ่มพระเกจิอาจารย์ท่านก็อาศัยคาถาตรงนี้แหละ ว่าสันติปักขาอปัตตนาสันติปาทาอวัญจนา ความว่าชื่อว่าปีกทั้งสองของเรามีอยู่ คือเกิดมีแต่ไม่อาจบิน คือไปทางอากาศด้วยปีกเหล่านั้นได้ เหตุนั้นจึงชื่อว่าบินไม่ได้ บทว่าสันติปาทาอวัญจนา ความว่าแม้เท้าทั้งสองของเราก็มีอยู่แต่ไม่อาจเดิน คือไปได้โดยการย่างเท้าไปด้วยเท้าทั้งสองนั้น เพราะเหตุนั้นจึงชื่อว่าเดินไม่ได้ บทว่ามาตาปิตาจนิกขันตา ความว่าอันหนึ่ง แม้นมารดาบิดา ผู้จะนำเราไปที่อื่นแม้นั้นก็ออกไป หาอาหาร เพราะกลัวความตายจากการอดอาหาร พระโพธิสัตว์เรียกไฟว่าชาตเวทะ จริงอยู่ไฟนั้นพอเกิดก็รู้คือปรากฏ เพราะฉะนั้นจึงเรียกว่าชาตเวทะ เกิดขึ้นก็รู้นะเวลาเปลวไฟเกิดขึ้นเนี่ย ก็รู้นะท่านจึงเรียกไฟว่าชาตเวทะ เพราะมันเกิดขึ้นปุ๊บก็รู้เลย แต่ถ้ามันเกิดขึ้นแล้วเราไม่รู้เราจะเป็นอย่างไร ถ้าเกิดขึ้นแล้วเราไม่รู้เนี่ย มันก็เกิดอาการไหม้สิ่งของ ไหม้ที่อยู่อาศัย นะทำให้เกิดความเสียหาย แต่ถ้ามันเกิดขึ้นปุ๊บแล้วเรารู้ แล้วมีคนที่อื่นเขารู้เขาบอกข่าวให้ ก็จะช่วย นะ บรรเทาความเสียหายไปได้ นะ ไฟเนี่ยพระโพธิสัตว์เจ้าท่านเรียกว่าชาตเวทะ พอมันเกิดแล้วก็ปรากฏให้รู้ บทว่าปฏิกมะนี้พระโพธิสัตว์สั่งไฟว่าจงถอยไป คือจงกลับไป ดังนั้นพระมหาสัตว์นอนอยู่ในรังนั่นแหละ ได้ทำสัจฉิกิริยาว่า ถ้าความที่ปีกทั้งสองของเรามีหนึ่ง ภาวะคือการเหยียดปีกทั้งสองบินไปทางอากาศไม่ได้หนึ่ง ความที่เท้าทั้งสองมีหนึ่ง ภาวะที่การยกเท้าทั้งสองเดินไปไม่ได้หนึ่ง ความที่มารดาบิดา ทิ้งเราไว้ในรังนั่นแหละแล้วหนีไปหนึ่ง ทั้งหมดเป็นตัวสภาวะทั้งนั้น ดูก่อนไฟ ด้วยคำสัตย์นี้ ท่านจงกลับไปจากที่นี้ พร้อมกับสัจจิกิริยาของพระโพธิสัตว์นั้นไฟได้ถอยกลับไป ในที่ประมาณ16 กรีด ก็เลยเมื่อจะถอยไปก็ไหม้ไปยังที่อื่นในป่า ทั้งดับแล้วในที่นั้นเอง เหมือนคบเพลิงอันบุคคลให้จมลงในน้ำฉะนั้น ด้วยเหตุนั้นท่านจึงกล่าวว่า เมื่อเราทำสัจจะ เปลวไฟอันรุ่งเรืองใหญ่ก็หลีกไป16 กรีด พร้อมด้วยคำสัตย์ ประหนึ่งเปลวไฟอันตกถึงน้ำก็ดับไปฉะนั้น สิ่งใดเสมอด้วยสัจจะของเราไม่มีนี้เป็นสัจจะบารมีของเราดังนี้ ก็สถานที่นั้นเกิดเป็นปาฏิหาริย์ ชื่อว่าตั้งอยู่ชั่วกัป เพราะไฟจะไม่ไหม้ ในกัปนี้แม้ทั้งสิ้น พระโพธิสัตว์ครั้นทำสัจจิกิริยาอย่างนี้แล้ว ในเวลาสิ้นชีวิตก็ได้ไปตามยถากรรม คำว่ายถาเนี่ย นะ ยถาฉันใดตถาฉันนั้น คือทำกรรมมายังไงก็ไปอย่างนั้นแหละ ทำกรรมดีก็ไปอย่างนั้นแหละ คือไปสุคติ โลกสวรรค์มนุษย์พรหม ถ้าทำกรรมชั่วก็ไปอย่างนั้นแหละ ถ้าทำกรรมชั่วด้วยโทสะก็ไปนรก ทำกรรมชั่วด้วยโลภะก็ไปเป็นเปรตอสุรกาย ทำความกรรมชั่วด้วยความ ไม่รู้บาปไม่รู้บุญด้วยโมหะ ก็ไปเป็นสัตว์เดรัจฉาน ที่ท่านบอกว่าเวลาสิ้นชีวิตก็ไปตามยถากรรม นะคำว่ายถาเนี่ยแปลว่าฉันใดเคยทำกรรมมาฉันใด นะก็ไปตามกรรมที่ทำฉันนั้นยถาฉันใดตถาก็แปลว่าฉันนั้น นะพระศาสดาตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย การที่ไฟไม่ไหม้สถานที่นี้ เป็นกำลังของเราในบัดนี้ก็หาไม่ได้ ก็กำลังนั่นเป็นของเก่า เป็นสัจจพลังของเราเองในครั้งที่เป็นลูกนกคุ่ม ทั้งนี้ครั้นจะทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้ว จึงทรงประกาศสัจจะ ทั้งหลาย ในเวลาที่จบสัจจะ บางพวกได้เป็นพระโสดาบัน บางพวกก็ได้เป็นพระสกทาคามี บางพวกก็ได้เป็นพระอนาคามี บางพวกก็รู้เป็นพระอรหันต์ ฝ่ายพระศาสดา ก็ทรงสืบอนุสนธิประชุมชาดกว่า มารดาบิดาในครั้งนั้น คงเป็นมารดาบิดาอยู่ตามเดิมในบัดนี้ ส่วนพญานกคุ่มได้เป็นเราเองตถาคต อันนี้ก็ จบเรื่องราวของ วัฏฏกชาดก มีข้อที่จะทำให้เรา ได้พินิจพิเคราะห์ นะในเรื่องราวของ สัจจะคือความจริงนี้ สัจจะก็ถือเป็นบารมีอย่างหนึ่งนะท่านผู้ฟัง ในบารมี10อย่างเนี่ย ก็ต้องมีสัจจะบารมีด้วย นะตั้งแต่ เนกขัมมะบารมี ขันติบารมีเมตตาบารมี นะอธิษฐานบารมี ปัญญาบารมี นะขันติบารมีสัจจะบารมี นะ แล้วก็อะไรอีกล่ะ นะสัจจะบารมี เนี่ย เมตตาผ่านไปแล้ว ปัญญาผ่านไปแล้ว ขันติสัจจะอ๋อลืมศีลสิศีลบารมี อ๋อแล้วก็สุดท้ายอ๋อยังไม่สุดท้าย อุเบกขาบารมีแล้วก็ทานบารมี นะเรียกว่าบารมี10ทัศคือ10อย่าง นะ10อย่างที่จัดเป็นบารมี ที่เป็นบารมีนะท่านผู้ฟังอย่าลืมนะ ว่าเราจะทำสิ่งใดก็ตาม จะต้องเป็นไปเพื่อ ขูดเกลากิเลส นะเป็นไปเพื่อที่จะ ล้างกิเลสให้หมดไปจากจิตใจ นะถึงจะเป็นบารมีได้นะ เช่นว่าเราทำทานเนี่ย ถ้าเราไม่ได้ทำทานด้วยปรารถนาว่า จะให้หมดจดจากกองกิเลสแล้วทานนั้นก็ไม่เป็นบารมี นะ ก็เป็นบุญที่เราทำ แต่ว่าไม่สามารถจะเป็นบารมี เป็นบารมีเนี่ยจะเป็นเครื่องสั่งสม ให้บุคคลเนี่ยถึงฝั่งพระนิพพานได้ แต่ถ้าไม่เป็นบารมีเป็นบุญก็ทำให้เรา เวียนตายเวียนเกิดในสังสารวัฏ ในสุคติ เป็นมนุษย์เป็นเทวดาเป็นพรหมเนี่ยอย่างนี้ นะเพราะฉะนั้นเนี่ย นะถ้าเรามีความปรารถนา นะว่าเบื่อเหลือเกินชีวิตเกิดมามันลำบาก ปรารถนาจะพ้นทุกข์ก็ต้องทำให้เป็นบารมี ทั้งทานก็ให้เป็นบารมี คือให้ทานเพื่อกระจัดขูดเกลากิเลส ทั้งศีลก็ให้เป็นบารมี นะทั้งเนกขัมมะคือการออกจากกามก็ให้เป็นบารมี นะทั้งอธิษฐาน นะคือจิตใจมั่นคงตั้งมั่น ก็ให้เป็นบารมี นะเมื่อเป็นบารมีแล้วเนี่ย ก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัย นะทำให้บุคคลผู้เป็นเจ้าของบารมีนั้นนะ เข้าถึงความพ้นทุกข์ได้ เขาไม่ลืมเราหรอกนะท่านผู้ฟัง ไม่ว่าสิ่งใดก็ตามเนี่ย ที่จะเป็นการกระทำในฝ่ายที่ดีหรือการกระทำในฝ่ายไม่ดี หรือที่เราเรียกกันว่าบาปบุญเนี่ย เขาไม่ลืมเราหรอกแม้เราจะลืมเขาก็ตาม เราเกิดมาชาตินี้เนี่ยท่านผู้ฟัง นะเรา จำไม่ได้แล้วล่ะ ว่าเราเคยทำบุญมา อย่างไรเคยทำบาปมาอย่างไร แต่บุญบาปเนี่ยเขาไม่ลืมเรา เขาจำหน้าเราได้ คนไหนเป็นคนทำ คนไหนเป็นคนทำบุญ เขาก็จำได้ นะเอาความดี ที่เป็นอิทธิผลเป็นผลที่ดีเนี่ยเอามาส่งให้ เช่นว่า ให้เกิดการเห็นการได้ยินได้กลิ่นรู้รสถูกต้องสัมผัส เรื่องราวกระทบจิตกระทบใจที่ดีๆ เนี่ยบุญเขาไม่ลืมเรา เขาเอาวิบากที่ดีมาส่งให้ บาปเขาก็ไม่ลืมอีกเช่นเดียวกัน เขาจำเราได้ แม้เราจะทำมานานแสนนานกี่กัปกี่กัปก็ตาม เขาก็ยังจำเราได้ แต่บางครั้งเขาไม่สามารถจะส่ง ให้เราได้รับในเวลานั้นเวลานั้นได้ เพราะว่ามีเหตุปัจจัยอื่นมาขัดขวางเสีย นะแต่เขาก็ไม่ลืมเรานะท่านผู้ฟัง แม้จะนานแค่ไหน นะ ก็สามารถที่จะ ส่งผลให้เราได้รับความทุกข์ได้ หากว่าเป็น กรรมไม่ดีนะ คือการกระทำทางกายทางวาจาทางใจที่ไม่ดี คือลัก ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์หนึ่งจะลักสัตว์อีกแล้วดูนี่ความฉลาด อันฉลาดนำไปใกล้ไม่ยั่งยืนท่านผู้ฟัง นะจะเป็นการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ผิดประเวณี นะทำบาปทางวาจาพูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อ ทำบาปทางใจ คิดเพ่งเล็งอยากได้ทรัพย์สมบัติของผู้อื่น พยาบาทปองร้ายเขา มีความเห็นผิดจากทำนองของธรรมว่าบาปบุญน่ะไม่มี พ่อแม่ไม่มีบุญคุณตายแล้วก็สูญไป เนี่ยอย่างนี้เรียกว่ามีความเห็นผิดจากทำนองของธรรม เมื่อเราได้กระทำสิ่งเหล่านี้ไว้แล้ว เรียกว่าเราได้ทำอกุศลกรรมกรรมชั่วเอาไว้แล้ว ถึงแม้ว่าเราเกิดใหม่เราจะลืมเขา แต่เขาจำหน้าเราได้ นะถึงเวลาก็เอาผลไม่ดีเรียกว่าอนิจผลนะเอามาส่งให้ เมื่อเอามาส่งให้แล้วสบายใจไหมล่ะเช่น ส่งความเจ็บป่วยมาให้ สบายใจไหม จากการที่ได้เคยฆ่าสัตว์มาในอดีต ก็เอาโรคภัยไข้เจ็บหลายๆเอามาคืนให้ สบายดีไหมเล่า ใครบอกว่าสบายเล่า ป่วยไข้ได้ทุกข์เนี่ยเขาเรียกว่าอาพาธ มันไม่สบายกาย มันไม่สบายใจหรอกนะ อันนี้มันเป็นผลมาจากกรรมไม่ดีนะท่านผู้ฟัง มาจากกรรมชั่ว ถ้าเราจะตัดผลอันนี้จะตัดอย่างไร อ้าว ก็ไม่ต้องไปทำบาปสิ ถ้าเราไม่ได้ทำบาปแล้ว ผลของบาปก็จะมาแต่ที่ไหน ไม่สามารถจะมาได้ ให้เราตั้งหน้าตั้งตาบำเพ็ญบุญบำเพ็ญคุณงามความดี บุญก็อย่านึกแต่ว่าที่เราต้องเสียสตังค์นะท่านผู้ฟัง บุญมีเยอะแยะ รักษาศีล เจริญภาวนา ประพฤติอ่อนน้อมถ่อมตนนี่เป็นบุญในบ้านด้วยซ้ำไปนะ เพราะฉะนั้นนี่ก็วันนี้หมดเวลาเท่าแล้วล่ะท่านผู้ฟัง เรื่องราวของวัฏฏกชาดกก็เป็นอันยุติเป็นอันอวสานด้วยนะ ในครั้งต่อไปเราก็จะได้นำเรื่องราวของชาดกต่อไปนำมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้สดับรับฟัง ขอความสุขความเจริญความสวัสดีความมีปัญญาจงบังเกิดมีแก่สาธุชนผู้ใจบุญใจกุศลทุกคนทุกท่านนะ ขอเจริญพร